สวัสดีค่ะ วันนี้ เก็บดอกสโหน่มาเนาะดอกสโหน่ มันงาม <laughs> สวย ดอกสโหน่มันสวยเนาะมันแบบ กำลังแตก กำลังบานเลยเนาะ สวย ก็เลยเก็บมา กะว่าจะ เอามาคั่วเนาะเอามาคั่วจิ้มน้ำพริกกิน มีอยู่ ฝั่งตรงข้ามเนาะ <laughs> ก็เลยไปเก็บมาฝั่งตรงข้าม มันก็ มีดอกใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะ ดอกใหญ่บ้างเล็กบ้าง ก็ไปเก็บมา ก็ บางอันก็ช่อยาวบางอันก็ช่อสั้นเนาะก็ แล้วแต่ มัน เนี่ย เหลืองน่ากินเลยอะเหลืองน่ากิน แกงส้มก็ได้นะแกงส้มก็ได้ แกงส้ม ใส่มะละกอป่นสักหน่อยหรือว่าจะใส่ผักบุ้งป่นสักหน่อยเนาะ ก็น่ากินนะ ก็น่ากิน แต่ตอนนี้รูดไว้ก่อนรูดไว้ก่อน เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกทีว่าจะทำอะไรกิน <laughs> เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีนะว่าจะทำอะไรกินเนาะ ก็ กำลังเก็บอยู่ฝนมันก็มาเนาะฝนมันก็มามืดมืดจะตกก็เลยรีบเลิก ก็เลยรีบกลับบ้าน กลัวฝนจะตกเปียก <laughs> กลัวฝนจะตกเปียก นะ เมื่อก่อนนั้นเก็บขายเลยนะมีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มีไม่กี่กก มีไม่กี่กก ก็เลยไม่ได้เก็บขาย ไม่ได้เก็บขาย20 บาทก็นิดเดียวนะมีไม่เยอะนะ20 บาทนะ แต่ทีนี้มัน ไม่ค่อยขึ้นเนาะไม่ค่อยขึ้นก็เลยไม่ได้เก็บขายเลย แต่ก็เก็บกินอะก็มีเก็บกินไปวันหนึ่งเก็บกินเอา พอได้เก็บกิน แต่ไม่ถึงกับขายเนาะ บางอันมันก็เกาะกันเราก็ไม่เอา อันไหนมันเกาะกันเราก็ไม่เอา ก็เอาอันสวยๆ ถ้าแกงส้มก็ น่ากินนะ แกงส้มก็น่ากิน ปน ก็ใส่มะละกอก็ได้นะ ถ้าใส่มะละกอ ก็ดีนะ ก็ดี แต่รูดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวดูว่า จะแกงส้มดีหรือว่า จะคั่วจิ้มน้ำพริกดี ดอกตูมก็มีนะ <laughs> ดอกตูมๆก็มี มันติดมา เวลาเด็ดแล้วมันติดมา ก็เอามาเลย ไหนๆเด็ดแล้วก็ นะ มันยังไม่ทันบานเลยอะไรเงี้ย ไหนๆเด็ดมันติดมาแล้วก็เอามาเลย ไม่ต้องทิ้ง เสียดายมันเนาะ เสียดาย ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้พอกินเลยนะ
ล้วงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้าวันอาทิตย์จะมีเวลาก็จะไปเด็ดอีกเนาะ เด็ดมา ดองก็ได้นะ ดองจิ้มน้ำปลาร้า <laughs> เคยกินกันไหม ดอกสโหนดองอ่ะ ดอกสโหนดองจิ้มน้ำปลาร้านะ หรือจิ้มพริกกะปิก็ได้นะ จิ้มน้ำพริกกะปิก็ได้ รูดเพลินเลยอะ ถ้ามีเยอะยิ่งรูดเพลินเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ อะไรเก็บกินได้ก็เก็บกินเนาะ อะไรเก็บกินได้ก็เก็บกินไป เพราะว่า มันก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเนาะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เสียแรงนิดหน่อยเนาะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์ เมื่อก่อนนั้นทำขนมนะ ขนมดอกสโหน่อะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วอะ มันไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะ มันตูมมันยังเล็กอยู่ มันยังตูมอยู่ มันเด็ดติดมา ก็เลยเอามาด้วย ไม่ทิ้งมันเนาะ เด็ดมาแล้วก็ไม่ทิ้ง ช่อใหญ่ๆก็น่าเก็บอะ ถ้าช่อใหญ่อะ แต่บางอันช่อมันเล็ก แต่เราก็เด็ดมันมาแหละเนาะ เพราะมันก็มีทั้งช่อแหละใหญ่ช่อเล็กอะ ก็เด็ดมาหมดแหละ ถ้ามันมีดอกบานอยู่เนาะ ก็เด็ดมาหมด <chuckles> แต่มันก็รกนะ ตรงที่ไปเก็บอะ มันก็รกอะ รก หญ้ามันขึ้นรกมาก แต่เราก็เดินให้มันเป็นทางเนาะ เดินเดินให้มันเป็นทาง มันจะได้เดินง่ายขึ้น แล้วแม่ไม่เห็นนะ ถ้าแม่เห็นนะแม่มาช่วยรูดแล้วแม่ชอบรูด <chuckles> แม่ชอบรูดแต่แม่ไม่เห็นแม่เลยไม่มาช่วยเลย <chuckles> อันนี้ก็ยังบานไม่หมด บานบ้างตูมบ้าง ช่อเล็ก อันนี้ช่อ บานบ้าง ยังตูมอยู่บ้างนะ ช่วงเนี้ยมันจะไม่มีแมลงนะ ไม่มีแมลง มันก็จะไม่เหม็นนะ ถ้าก่อนมันจะมีแมลงอะไรนะ ที่แบบว่าแมงกะแท้ ถ้ามันมีแมงกะแท้นะมันจะเหม็น แต่อันนี้มันไม่มี มันไม่มี แมงกะแท้ไม่ลง มันก็เลยไม่เหม็นนะ ไม่เหม็น คั่วก็หอมนะ คั่วก็หอม นะหลุดนะอะไร ดอกกำลังบานกำลังสวยช่อใหญ่หน่อย ถ้าช่อใหญ่ก็น่าเก็บนะ อันนี้ช่อเล็ก ถ้าช่อเล็กมันก็จะเล็กมันก็จะเก็บช้านะเก็บช้า มันไม่เหมือนช่อใหญ่ช่อใหญ่เก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เยอะแต่ถ้าช่อเล็กกว่าจะได้มันช้ากว่าจะเยอะอะ มันช้า ก็เนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จเนาะแป๊บหนึ่ง ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเนาะ ช่อใหญ่ช่อใหญ่ <laughs> ช่อใหญ่โชว์ช่อใหญ่ <laughs> อันนี้ตูมอยู่ยังตูม ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวก็ จะทำคลิปมาให้ดู <laughs> จะทำคลิปมาให้ดู ชมคลิปมาเลยแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันนี้ช่อใหญ่นะช่อใหญ่ <laughs> ช่อเล็ก <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวเองนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปให้มารีนะคะอย่าลืมเลี้ยงโคให้มารีด้วยนะคะ <laughs> อย่าลืมเลี้ยงโคให้มารีด้วยนะคะ บางทีมารีรูดมันก็หลุดไงหลุดมาแต่ดอก ก้านมันไม่หลุดเนี่ย ก็มารีก็เอามันใส่มาเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไร หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว โอเค เนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาก้านไปทิ้ง เดี๋ยวเราก็ เนี่ยก้าน เนี่ย แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ พอกินเลยนะ พอกินเลยอะ จะดองก็ได้นะ จะแกงส้มก็ได้ หรือว่าจะคั่วจิ้มน้ำพริกก็ได้ ได้หมดเลย โอเคเนาะ เดี๋ยวมา